คุณผู้ชมครับคือมันมีเหตุการณ์คนร้ายวันแรกเนี่ยเขาบุกเข้ามาเอาเงินไปแล้วแล้วเขาคิดว่าเจ้าของร้านไม่รู้ปรากฏขับรถเก๋งมาใหม่รอบสองเจ้าของร้านจำได้ว่าอินเนี่ยเพิ่งมาขโมยเงินไปเจ้าของร้านก็เลยเหมือนจะไล่ออกไปหลังจากนั้นคนร้ายไม่ยอมออกเกิดอะไรขึ้นดูภาพวงจรปิดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านชำจังหวัดชลบุรีนี่ฮะ
ใช่ฮะ
คนร้ายหยิบมีดขึ้นมานะฮะแล้วแทงเจ้าของร้านใช่ไหม
ใช่ก็คือว่าไอ้แทนเนี่ยสีแดงเนี่ยก็คือตัวคนก่อเหตุส่วนวิชัยเองก็คือเป็นญาติๆของเจ้าของร้านแล้วก็กลุ่มเจ้าของร้านอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยเขาบอกว่ารอบนี้มันมาทำทีบอกว่าจะมาขอยืมโทรศัพท์หน่อยแต่ทางร้านบอกว่าจำหน้ามันได้เขาบอกไม่ให้ไม่ให้แต่นี้มันกลับมาใหม่แล้วบอกว่าจะมาขอยืมโทรศัพท์อีกแต่รอบนี้เอามีดมาด้วยเจ้าของร้านเขาเลยมีการประสานกับตำรวจแล้วก็ล็อกตัวไว้เลย
นี่ฮะ คุณผู้ชมดูนะฮะคนที่ชี้ลูกศรสีแดงก็คือในแทนคือคนร้ายเอามีดลงมาแทงใส่เจ้าของร้านก็คือคุณวินัยสิริมงคลซึ่งเป็นน้องเจ้าของร้านอย่างที่บอกคือเจ้าของร้านจำได้แล้วรอบหนึ่งเองมาขโมยเงินในลิ้นชักแล้วเองก็ออกไปแล้วเองยังกล้าย้อนกลับมารอบที่สองคราวนี้เนี่ยมายืมโทรศัพท์อย่างที่ไอซ์บอกคุณผู้ชมแต่เขารู้แล้วว่าไอ้นี่คือโจรเขาไม่ให้หลังจากนั้นเกิดการปะทะคารมแล้วเขาบอกออกไปจำได้นะว่าเองมาขโมยของหลังจากนั้นจ้วงแทงเลยฮะตัดภาพไปที่ร้านวันนี้หน่อยเพราะทางทีมข่าวช่องแปดของเราไปเจอกับทางด้านของเจ้าของร้านซึ่งวันนี้ตัวเจ้าของร้านเองคือคุณ
จำปีฮะ
จำปีเพราะน้องเขาเองคือทางด้านคุณวินัยที่เข้าไปสู้กับคนร้ายคุณจำปีเองก็บอกด้วยนะครับว่าตอนนี้เห็นบอกน้องเขาได้รับบาดเจ็บยังรักษาตัวอยู่ในห้องฉุกเฉินส่วนคนร้ายสามารถจับกุมตัวได้เห็นบอกเป็นคนสัตหีบใช่ไหม
ใช่ฮะ
มีเสียงเจ้าของร้านด้วยนะฮะเดี๋ยวลองฟังดูหน่อยฮะ
เงิน
ครับแล้วไงต่อ
มาเอาเงินในเก๊ะแล้ววันที่สองก็มาขอโทรศัพท์ครั้งแรกมาครั้งแรก
ครับ
ครั้งแรกก็ยังไม่ให้โทรศัพท์ไม่ได้ให้บอกว่าไปซะเพราะพี่น้องอยู่หลายคนเพราะเธอมาขโมยของตะวานเธอยังไม่ขอโทษเขาเลย
อ่าครับ
ว่าก็แม่ผมให้แล้วนี่ตังค์
ครับ
และประมาณ ยี่สิบหรือสามสิบนาทีมาอีกหนหนึ่ง
ครับ
ทำไมหนน้องก็ น้องก็บอกว่าจะบอกน้องก็ยังไม่มานะวันนี้หรอกมายังมามาขอโทรศัพท์ก็โทรศัพท์อยู่แล้วน้องเดินเข้ามาว่าคนนี้ที่ไหมที่ขโมยของป้าวันนี้บอกใช่ มันก็เลยล็อกมันก็เลยจะต่อย พอมันจะต่อยน้องทางนู้นก็ มีสวนเข้ามาแล้วน้อยคนเดินเข้ามาดึงมีดออกแล้วอีกคนหน้าตรงนี้ผู้ชายที่
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเมื่อกี้ที่บอกคุณผู้ชมไปว่าก่อนหน้านี้มันเคยมาขโมยเงินในลิ้นชักนะฮะมันมีภาพเปิดให้ดูเต็มๆหน่อยเพราะก่อนหน้านี้เลยคือสิบเอ็ดสิงหามาขโมยเงินในลิ้นชักและเนี่ยมีดฮะที่มันไปหยิบมานี่ฮะอันนี้คืออะไร
ภาพวันที่สิบเอ็ดที่เขามาก่อนหนึ่งวันก่อนที่จะกลับมาบอกขอยืมโทรศัพท์อันนี้คือทำทีเดินไปเดินมาเป็นลูกค้าในร้านแล้วก็ตอนที่เจ้าของร้านเผลอเปิดเก๊ะแล้วก็หยิบเงินไปจากในเก๊ะฮะ
นี่ คุณผู้ชมเชื่อไหมแล้วคนเรามันย่ามใจสิบเอ็ดมันล้วงเงินในลิ้นชักเทียบกับภาพสิบสองสิงหามันมาใหม่นะฮะแล้วคนขโมยเงินขับรถเก๋งนะฮะมาทำทีซื้อของอย่างที่บอกแต่ครั้งนี้แทงเจ้าของร้านเลยน้องเจ้าของร้านนี่ฮะแต่สุดท้ายโดนจับได้ขึ้นหน้าคนร้ายให้ดูชัดๆสักนิดหนึ่งเพราะว่าทางด้านของกำนันเนี่ยนะครับวรฤทธิ์เป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปล็อกตัวในแทนอ่อนชดอายุ ยี่สิบเก้า ปี ซึ่งไม่แน่ใจว่าไอ้นี่ก่อเหตุที่อื่นมาด้วยหรือไม่จับได้แล้วนะฮะแทงน้องเจ้าของร้าน